จากว่าหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขากดดันกลุ่มอัลกออิดะหนักๆเนี่ยกลุ่มอัลกออิดะเขาก็มองว่าเอ๊ะเนี่ยแทนที่เขาจะตั้งหัวไว้คนเดียวถ้าเด็ดแล้วโดนอเมริกาเด็ดหัวไปเนี่ย
อืม
ก็ถ้าโดนเด็ดหัวไปคนเดียวเนี่ยคนอื่นก็ทำอะไรไม่ได้ล้มไปหมดเลย
ก็ล้มอ๋อคือ อยากให้มีผู้นำเยอะๆเอาไว้
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องสร้างเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยที่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้เองนะครับแล้วการมันก็เป็นอย่างที่กลุ่มอัลกออิดะเขาคิดเอาไว้คือว่าอเมริกาเขาพยายามปฏิบัติการเด็ดหัวกลุ่มอัลกออิดะ
อ๋อ ค่ะ อืม
หัวหน้าในระดับหัวหน้าตามพื้นที่ต่างๆนะครับมาคือเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้กลุ่มเล็กๆที่เดิมเนี่ยคล้ายๆได้รับความสนับสนุนจากกลุ่มอัลกออิดะไปเคลื่อนไหวเนี่ยเริ่มตั้งตัวขึ้นมาเป็นอิสระพอตั้งตัวขึ้นมาเป็นอิสระก็จะมีทั้งในอัฟกานิสถานในอิรักแล้วก็ใน
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ในบริเวณที่อื่นในตะวันออกกลางนะครับ
ค่ะ
ก็กลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะยังมีความสัมพันธ์อยู่บ้างแต่กลุ่มอัลกออิดะเช่นอัลกออิดะอาจจะส่งคนมาฝึกอาวุธ
อ๋อ ค่ะสนับสนุนบางอย่างไว้
แล้วก็ อาจจะให้เงินแต่ว่าไม่ได้มีอำนาจปกครองโดยตรงเหมือนในอดีตที่ผ่านมาซึ่งโมเดลนี้มันก็เลยทำให้เวลาพอหลังจากที่อิรักเนี่ยเขาเริ่มมีความขัดแย้งระหว่างซุนนีกับชีอะห์เนี่ยมันก็เลยเริ่มมีกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยที่มันมีความสัมพันธ์กับอัลกออิดะแต่ไม่ใช่
ค่ะ ไม่เห็นต่างอ่า เห็นด้วยทั้งหมด
กลุ่มที่อัลกออิดะควบคุมได้โดยตรงเนี่ยเข้ามามีบทบาทเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปสักครู่นี้ครับว่ามันเกิดสุญญากาศเกิดขึ้นใน
ค่ะ อืม
อิรักพอเกิดสุญญากาศขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
นะคะ
ก็ทำให้ กลุ่มชีอะห์เนี่ยเขาก็ตั้งกองกำลังของเขาขึ้นมาเองนะครับในอิรักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็แล้วก็กลุ่มซุนนีเนี่ยก็ตั้งก็มีกองกำลังของเขาเองเพราะว่าต้องการที่จะสู้รบเพื่อแย่งชิงอำนาจ
นะคะ
ขึ้นมาซึ่งอเมริกาเนี่ยก็ต้องตอนที่เขาเข้าไปยึดครองเนี่ยก็เลยต้องสู้รบกับทั้งกลุ่มติดอาวุธทั้งซุนนีทั้งชีอะห์
เหนื่อยนะคะ เป็นอเมริกันนี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน
เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับว่าคือเขาไม่ได้สร้าง
ค่ะ
ทำให้เกิดความรู้สึกว่าอเมริกา
เข้าไปช่วย
เนี่ยเป็นเข้าไปช่วยแต่กลายเป็นว่ากลายเป็นว่าแค่สร้างอเมริกาแค่สร้างสุญญากาศ
แต่เข้าจะไปสู่ ประเด็นขึ้นมาอ่า
ทำสร้างสุญญากาศขึ้นมาทางการเมืองซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อพอเกิดสุญญากาศทางการเมืองตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บทั้งกลุ่มซุนนีและชีอะห์เขาก็พยายามจะช่วงชิงอำนาจของตัวเองโดยที่เขาก็ไม่ได้เขาก็อาจจะ ไปคบกับอเมริกาเพื่อหาผลประโยชน์บ้างแต่ว่าใจจริงแล้วก็ไม่ได้มีความรักความศรัทธาใน
อืม
สหรัฐอเมริกามันก็เลยทำให้สหรัฐอเมริกาเขาเหนื่อยและเขาหามิตรแท้ไม่ได้เลยในอิรักในตอนนี้เนี่ยครับ
นะคะ และตอนนี้ที่ข่าวล่าสุดที่เราได้ได้ฟังกันมาก็คือในเรื่องของอเมริกาเองนะคะก็เดินกดดันจากนานาชาติที่จะให้มีการปราบปรามกลุ่มนี้อย่างเป็นทางการหรือว่าอย่างจริงจังเนี่ยทางด้านคุณหมอเนี่ยมองว่ามันจะเป็นไปได้ไหมคะที่อเมริกาจะมีการปราบปรามกลุ่มนี้นะคะหรือกำราบกลุ่มนี้อย่างจริงจังในเร็ววันนี้
คือผมมองว่าเป็นไปได้ยากครับเพราะว่าเหตุผลเนี่ยคือถ้าอาลองถ้าคุณเอมม่าแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ ค่ะ
อลองพิจารณาครับการเคลื่อนไหวทางการเมืองแบบนี้เนี่ยการที่เราจะชนะได้เนี่ยคือมันต้องทำให้คนเห็นว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองของฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยเป็นความการเคลื่อนไหวที่ไม่ถูกต้องชอบธรรมและไม่ได้รับการยอมรับจากประชาคมส่วนใหญ่ใน
ค่ะ
สมาชิกสังคมนั้นๆซึ่งปัญหาของอเมริกาคือว่าช่วงที่เขาเข้าไปเนี่ยแล้วเขาไม่สามารถที่จะสร้างความยอมรับของประชาชนในอิรักและในตะวันออกกลางโดยรวมได้ซึ่งมันเกิดจากนโยบายหลายๆอย่างของสหรัฐอเมริกาอย่างเช่นเริ่มจากข้อแรกก็คือเรื่องของการสนับสนุนอิสราเอล
ค่ะ นะคะ คว่ำบาตร อ๋อค่ะ
นะครับที่คือเนื่องจากว่าประชาคมอาหรับหลายๆชาติก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขามองว่า อิสราเอลเนี่ยคือเข้ามาอยู่ในดินแดนที่เป็นคนที่เป็นพื้นที่ของคนอาหรับมาก่อนโดยเฉพาะใน
ตัวต่อรอง ค่ะ ปาเลสไตน์ค่ะ
ปาเลสไตน์นะครับก็เลยทำให้ ตรงนี้มันเป็นหนามเรียกว่าเป็นหนามคาใจคนอาหรับและก็คนมุสลิมจำนวนมากในโลกอันนี้ต้องพูดกันตามตรงนะครับ
อ๋อค่ะ นะคะ นะคะ นโยบายต่างๆนะคะที่นานาอารยประเทศนะคะทำกับกลุ่มอาหรับนะคะไม่ว่าจะเป็นการคว่ำบาตรหรืออย่างอื่นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันส่งผลให้คุณภาพประชากรตรงนั้นเนี่ยรู้สึกว่าโดนกดดันโดนกดขี่หรือความย่ำแย่ลงไปแล้วก็ก่อให้เกิดพลังในใจว่าฉันจะต้องเอาชนะอย่างนี้ไหมคะ
ครับแล้วก็มันก็นำมาสู่ข้อที่สองนะครับคืออเมริกาเนี่ยเขากลายเป็นว่าแทนที่จะไปคว่ำเขาไปญาติดีกับ
ค่ะ
ผู้ที่
อิสราเอลเหรอคะ
หนึ่งทั้งอิสราเอลแล้วก็สองเนี่ยรัฐบาลในโลกอาหรับที่มีความไม่เป็นประชาธิปไตยแล้วก็มีความกดขี่กับประชาชนสูง
ค่ะ อย่างเช่นใครบ้างคะ
นะครับอย่างเช่นรัฐบาลของซาอุดีอาระเบียซึ่งเป็นยังเป็นรัฐบาลสมบูรณาญาสิทธิราช
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะเป็นระบบกษัตริย์เต็มที่แล้วก็มีกฎหมายที่ดูแล้วไม่ค่อยเป็นธรรมหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นบอกว่าห้ามผู้หญิงขับรถจนที่มีเคยเห็นคลิปที่ให้ผู้หญิงมาขับรถในซาอุใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง เพราะว่าคือซาอุเองเนี่ยเขาก็เป็นเขาก็ใช้เหมือนกับกฎหมายชาเรียเนี่ยก็คือกฎหมายของอิสลามเนี่ยแล้วมาตีความแบบเคร่งครัด
ค่ะ
จนอาจจะเลยเถิดไปเลยนะครับ
แทบจะไม่มีสิทธิมนุษยชนเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับซึ่งเพราะฉะนั้นชาวมุสลิมก็มองว่าสหรัฐเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนับสนุนรัฐบาลที่ให้เรื่องของสิทธิเสรีภาพอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้น
เสรีภาพอ๋อค่ะ
คนมุสลิมเลยหมด
ต่อต้าน
หมดศรัทธาจนไปถึงขั้นต่อต้านกับสหรัฐอเมริกาเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นว่าพื้นที่ที่ สหรัฐเข้าไปคว่ำบาตรด้วยก็คืออย่างเช่นตรงฉนวนกาซาเขาก็ปล่อยให้อิสราเอลเนี่ยบล็อก การ ทั้งอาหารทั้งน้ำการส่งพวกซีเมนต์อะไรต่างๆเข้าไปหมดเลยมันก็เลยกลายเป็นว่านโยบายที่มันผิดพลาดของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันทำให้กลายเป็นหนามคาใจที่
ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย
ที่ชาวตะวันออกกลางเนี่ยเขารู้สึกไม่ศรัทธาในสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่อนข้างเยอะซึ่งผมคิดว่าถ้าหากท่านโอบามาเนี่ยต้องมีความจริงใจในการที่จะปรับปรุง ในเรื่องนี้จะต้อง ทำเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็เลือกสนับสนุนรัฐบาลที่แล้วก็การปกครองที่เป็นระบอบประชาธิปไตยแล้วก็ย้อนกลับไปที่อิรักนะครับก็ที่อิรักเนี่ยก็มีกรณีที่เป็นกรณี รูปธรรมนะครับว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือเขาดำเนินนโยบายผิดพลาดไม่ได้สนับสนุนเรื่องของสิทธิมนุษยชนทำให้คนอาหรับเนี่ยมีความเกลียด แค้นชิงชังขึ้นมาก็คือเรื่องของคุกอาบูการิบนะครับคือตอนที่สหรัฐอเมริกาเขา
ค่ะ ค่ะ เข้าไป
เข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปตั้งคุกเรียกคุกอาบูการิบเนี่ยใน
ส่งฐานทัพเข้าไป ค่ะ
อิรักแล้วคุกนี้ก็มีการทรมานนักโทษนะครับมีการทั้งอย่างเช่นไปปัสสาวะใส่นักโทษนะครับเป็นการฉีกพระคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยต่อหน้านักโทษเหมือนด้วยนะครับซึ่งอย่างนี้คือไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องอะไรก็ตามการมีข่าวไปอย่างนี้เนี่ยมันทำมันส่งภาพลบนะครับ
อ๋อ โอ้โห ค่ะ ค่ะ มันเซนซิทีฟนะอ่า
มันส่งภาพลบต่อคน
ค่ะ คนอเมริกัน
อเมริกันมาก นะครับแล้วก็อย่างผู้นำของกลุ่มรัฐอิสลามเนี่ยคือท่านอบูบากาอัลแบกดาดีเนี่ย
ค่ะ
ก็ ถูกจับเข้าไปอยู่ในคุกนี้เหมือนกันแล้วก็หลังจากที่ออกมาจากคุกนี้ก็เลยเป็นคนที่มีความคิดหัวรุนแรงเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็จริงๆเดี๋ยวรบกวนขึ้นภาพของท่านอบูบากาอัลแบกดาดีนิดหนึ่งนะครับก็จะ
ค่ะ
เป็นบุคคลที่มีความน่าสนใจนะครับเชื่อไหมว่าอบูบากาแบกดาดีเนี่ยจบปริญญาเอกนะครับ
คนนี้ นะคะมาจากอิรัก
ใช่ครับเป็นคนอิรักเขา
นะคะ และตอนนี้ในสถานะปัจจุบันเนี่ยอบูบากาเนี่ยอยู่ในประมาณผู้นำได้หรือยังคะหรือว่า
คือเขาถือว่าเป็นเขาถือว่าเป็นผู้นำทางความคิด
ที่ไม่เป็นทางการ
คือจริงๆเขาถือว่าเป็นผู้นำทางการเลยนะครับของรัฐอิสลามเนี่ยแล้วเขาประกาศว่าเขาเป็นคอลิฟะก็คือเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมทางบ้านที่เป็นผู้นับถือศาสนาอื่นเข้าใจ
ค่ะ
concept เรื่องของคอลิฟะนิดนึงนะครับก็คือว่าศาสนาอิสลามเนี่ยเขาจะมองว่า
ค่ะ
คนมุสลิมทั้งหมดเนี่ยเป็นประชาคมเดียวกันประชาคมนี้เขาเรียกว่าอุมะ
ค่ะ พี่น้องกันนะคะ
ก็คือเป็น ภาษาของชาวมุสลิมเขาเรียกว่าอุมะ
ค่ะ
ซึ่งอุมะเนี่ยก็คือจะเป็นก็คือคนมุสลิมทั้งหมดเนี่ยซึ่ง แต่เดิมเนี่ยตอนที่ท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ยได้ ประกาศศาสนาขึ้นมาเนี่ยก็ท่านก็เป็นผู้นำแต่ว่าพอหลังจากท่านเสียชีวิตลงเนี่ย
เสียไปแล้ว
มันก็ย้อนกลับไปครับ
ผู้สืบทอด
มีการสืบทอดว่าเอ๊ะใครจะเป็นผู้นำทางศาสนาต่อซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ทำให้เริ่มมีความขัดแย้งระหว่าง
นิกาย
ซุนนีและชีอะห์นะครับก็คือซุนนีเนี่ยเขาก็มองว่าผู้นำเนี่ยเป็นผู้ที่
ค่ะ
คนในประชาคมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยได้รับความยอมรับนะครับซึ่งในตอนนั้นก็คือเป็นท่านพ่อตาของท่านนบีมูฮัมหมัดนะครับก็คือท่านอบูบักกานะครับส่วน
รับใช้เท่านั้น ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าทางชีอะห์เนี่ยเขาก็บอกว่าควรจะเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ที่เป็นเชื้อสายหรือได้
เสีย เป็นสายเลือด
สายเลือดหรือได้รับความสืบทอดทางจิตวิญญาณต่อเนี่ยก็คือท่านอาลีและก็บรรดาอิหม่ามท่านต่างๆซึ่งทางศาสนา
ค่ะ ค่ะ
อิสลามนิกายชีอะห์เชื่อว่าก็มีคนสืบต่อมาอีกสิบอิหม่ามก็คืออิหม่ามเนี่ยอีกสิบสองท่านนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อมันมีความเชื่อมันเมื่อมีความเชื่อที่แตกต่างกันในตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นมาระอุมาตลอดใน
ค่ะ
ศาสนาอิสลามนะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ ก็มองว่าความเชื่อของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง
ไม่ตรงกับคัมภีร์อ่า
ไม่ไม่ตรงต่อคัมภีร์เป็นการเป็นการทรยศเป็นการนอกข้อซึ่งถือว่าเป็นเป็นถือว่าเป็นอาชญากรรมรุนแรงนะครับใน
ค่ะ นอกคอกอ่าใช่ค่ะ ต้องปราบให้หมด
ต้องปราบปราบให้หมดเพราะฉะนั้นมันก็เลยนำไปสู่สงครามที่รุนแรงระหว่างสองนิกายนี้มาต่อเนื่องตั้งแต่อดีตจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ก็ของรัฐอิสลามที่ขึ้นมาเขาก็ใช้ประโยชน์เรื่องของความขัดแย้งนี้เนี่ย
อ่า ค่ะ ยาวนานมาก ตรงนี้แหละ
ตรงนี้เนี่ยให้เป็นประโยชน์เหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมก็จะย้อนไปนิดนึงว่าในช่วง ในประวัติศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยที่ มีความขัดแย้งเรื่องนี้ที่มันเริ่ม ระเบิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณสักสองร้อยปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่า ในช่วง นั้นเนี่ยศาสนาอิสลามเนี่ยช่วงประมาณสักปลายศตวรรษที่สิบแปดต้นศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ย ใน ศาสนาอิสลามนิกายซุนนีเขาก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวนะครับของทางนิกายเรียกว่าวะฮาบีนะครับซึ่งนิกายวะฮาบีเนี่ยเขาก็จะมองว่า ควรที่จะ ยึดตามพระคัมภีร์อัลกุรอานหมดไม่ควรที่จะเอาความเชื่อของคนอื่นๆที่บอกว่าคนนู้นมีความเห็นอย่างนั้นบ้างคนนี้มาเติม
ค่ะ อ่าไปเติมแต่งอ่า
มาเติม
ค่ะ
เข้ามาซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของซุนนีแต่เขาก็มองว่า
ปลีกแยก
ต้องต้องเป็นเป็นคล้ายๆสายหนึ่งของซุนนีขึ้นมานะครับ
ค่ะนิกายวะฮาบีนี้ตอนนี้อยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ล่ะคะ
คือ ตอนนี้เนี่ยกลุ่มวะฮาบีเนี่ยเขาจะมีอ่า
ค่ะ
มีพื้นที่อิทธิพลเนี่ยค่อนข้างเยอะในซาอุดิอาระเบียครับก็คือเพราะว่าในซาอุดิอาระเบียเนี่ยอ่าคือเนื่องจากว่าท่านกษัตริย์ราชวงศ์ซาอุดเนี่ยเขา
ค่ะ
เริ่มอุปถัมภ์ นิกายนี้นะครับในการที่จะพยายามที่จะสร้างฐานอำนาจขึ้นมานะครับแล้วก็ตอนนี้มันก็เลยทำให้เกิดเรื่องขึ้นมาเพราะว่า
ค่ะ
นิกายวะฮาบีเนี่ยก็คือท่านจะยึดตามพระคัมภีร์อัลกุรอานว่าการที่มีไม่ควรที่จะมีการตั้งภาคีกับพระพระผู้เป็นเจ้าหรือพระอัลเลาะห์เนี่ยก็คือการตั้งภาคีก็คือว่ามีการบูชาสิ่งอื่นๆขึ้นมา
อ่ะผิดผิดผิดอยู่แล้วล่ะนะคะ
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะมองว่าเป็นเรื่องที่ผิดเยอะและทีเนี้ยมันก็ปรากฏว่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
นิกายวะฮาบีบางส่วนเขาก็มองว่าการมีสุสานเนี่ยแล้วมีคนมาบูชาเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิด
ผิดค่ะ
แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ มีศาสนา อิสลามนิกายวะฮาบีเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกสุสานเนี่ยของ
อื่น
พวกผู้นำต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มชีอะห์เนี่ย ถูกทำลายไปบางส่วนนะครับซึ่งชาวชีอะห์เนี่ยเขาก็โกรธแค้นเพราะเขามองว่าผู้นำเหล่านี้เป็นผู้นำของเขาที่ที่ทางจิตวิญญาณที่ต้องต่อสู้
ค่ะ ทางจิตวิญญาณ นับถืออ่า
เพราะว่าต้องบอกว่าในประชาคมมุสลิมเนี่ยกลุ่มชีอะห์เนี่ยเขามีประชากรน้อยกว่าและเขาต้องเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบในการถูกปราบปรามมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเขาก็จะค่อนข้างเซนซิทีฟเมื่อ
ค่ะ เดินปราบ
มันเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ความขัดแย้งในอดีตมันกลายเป็นหนักข้อหนักข้อขึ้นมายิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นความขัดแย้งในเรื่องของศาสนาอิสลามนะคะที่อยู่บนพื้นที่ในโลกใบนี้แล้วก็ปัญหาทั้งหมดนี้นะคะส่งผลในเรื่องของประเทศไทยอย่างไรนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาติดตามแล้วก็พูดคุยกับทางด้านนายแพทย์สลักธรรมกันต่อนะคะช่วงนี้ขออนุญาตพักสักครู่ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการมองโลกกว้างนะคะ ยังอยู่กับนายแพทย์สลักธรรมโตจิราการและดิฉันเอมมาสุไลมานค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเราทิ้งท้ายในเรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของชนมุสลิมแล้วก็ปัญหาใน